ครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ และท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่องทาง Facebook แฟนเพจธรรมชาติวัฒนธรรมประเพณีที่ท่องเที่ยวนะครับ การทำเกษตรนะครับท่านผู้ชม ทำด้วยวิถีอินทรีย์นั้น ทำได้ จริงหรือไม่นะครับ การทำเกษตรอินทรีย์นะครับไม่ใช้เคมีนะครับ ท่านต้องมีทุนเยอะนะครับต้องมีทุนเยอะลงทุนมากนะครับเช่น ถ้าเราทำ เกษตรนะครับแปลงมันสำปะหลังแบบนี้นะครับถ้าไม่ใช้สารเคมีนะครับ ใช้แรงงานคนสับ ท่านก็ต้องลงทุนนะครับ ใน1วันนะครับ ใช้แรงงาน1ไร่นั้นจะใช้คนกี่คนนะครับ จะใช้กี่คนก็วิเคราะห์เอานะครับ1ไร่นั้น น่าจะใช้ได้3คนนะครับ3คนจะได้1ไร่ถ้าสับหญ้านะครับ วันละ300นะครับ900บาทนะครับซึ่งการลงทุน ด้วยวิถีอินทรีย์ท่านต้องมี เงินทุนหมุนเวียนเงินทุนสำรองนะครับ เกษตรกรรายเล็กๆนะครับ ถ้าทำเกษตรอินทรีย์ก็ยากนิดนึงนะครับ หลังจากการแบนสารพาราควอตจำกัด ไกลโฟเซตนะครับก็ทำให้ ของพวกนี้นะครับดีดตัวราคาสูงขึ้นนะครับท่านผู้ชมต้นทุนของพี่น้องเกษตรกรก็เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะทำอินทรีย์หรือเคมีนะครับ ถ้าจะให้ปลอดอินทรีย์นะครับ เรื่องราคาเป็นอย่างไรนะครับราคาดีขนาดไหนนะครับเพราะว่าเกษตรกรนั้นไม่ใช่ผู้ที่จะกำหนดราคานะครับ ราคานั้นถูกกำหนดด้วยพ่อค้าคนกลางนะครับ ที่กำหนดราคาให้กับพี่น้องเกษตรกร ถ้าหาก เกษตรเคมีราคาหนึ่งเกษตรอินทรีย์ราคาสูงขึ้นอีก นิดนะครับก็จะมีคนที่หันมาทำเกษตรอินทรีย์มาก อยู่พอสมควรนะครับแต่นี่นะครับราคา ไม่ว่าจะเป็นอินทรีย์หรือเคมีก็ราคาเดียวกันนะครับ แต่พอผ่านพ่อค้าคนกลางไปนะครับ ของอินทรีย์ก็จะไปอัปเกรดขึ้นอีกราคาหนึ่ง เป็นราคาที่สูงขึ้นนะครับ แต่อยู่กับเกษตรกรนั้นราคาไม่ต่างกันนะครับ ดังนั้นการทำอินทรีย์นั้นท่านต้องลงทุนนะครับลงทุนมากนะครับ และ สารที่จะมาช่วยนะครับ สารอินทรีย์นั้น ที่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ไม่ว่าท่านจะรวมหัวกันแบรนด์พาราคอตนะครับสารกำจัดวัชพืช ที่ชาวไร่นั้นต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไร่มันสำปะหลังยางพารานะครับ ปาล์มน้ำมันอ้อยหรือว่าข้าวโพดนะครับ ก็ต้องการสาร กำจัดวัชพืชนะครับ ถ้าหาก สารอย่างอื่นนะครับสารชีวภัณฑ์อย่างอื่นก็จำเป็นแต่ก็ไม่เท่าสารกำจัดวัชพืชนะครับท่านผู้ชม แปลงถ้ามีวัชพืช เราควบคุมวัชพืชไม่ได้นะครับก็จบผลผลิตก็ต่ำไม่ได้ผลผลิตนะครับท่านผู้ชม ซึ่งสารที่แนะนำนะครับคือกลูโฟซิเนตนะครับกลูโฟซิเนตนั้นคือสาร กรด ฟอสฟอริกนะครับก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะครับเป็นสารเคมีอีกชนิดหนึ่งนะครับที่นำมาแนะนำนะครับแบนชนิดหนึ่งแต่แนะนำอีกชนิดหนึ่งนะครับก็ไม่รู้ว่าคิดอย่างไรนะครับสำหรับเจ้ากระทรวงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสี่ยหนูนะครับ รองมนัญญานะครับ หรือว่าเจ้ากระทรวงท่าน ดร.เฉลิมชัยนะครับว่าคิดอย่างไรนะครับ ที่นำสารเคมีอีกตัวมาแนะนำให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับแบนหนึ่งตัวแต่แนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับที่ใช้ทดแทนกันไม่ได้นะครับ อย่าให้ NGO ลวงตานะครับ อย่าให้ NGO พวกโลกสวยลวงตาท่านนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ซึ่งก็วิเคราะห์ดูกันให้ดีนะครับ ว่าสารที่แนะนำนั้นปลอดภัยจริงหรือไม่นะครับก็ทำคลิปลงก่อน หน้านี้นะครับว่าเป็นอย่างไรกลูโฟซิเนตก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะครับว่า สารจะปลอดภัยนั้นต้องดูที่สลากนะครับ สลากสีเขียวคือกรีนปลอดภัย 100% นะครับ ถ้าหากแถบสีเหลืองนะครับก็ ปลอดภัย อีกนิดนะครับแต่ก็มีอันตรายอยู่นิดนึงนะครับมีอันตรายอยู่นิดนึงนะครับถ้าสีน้ำเงินสีม่วงนะครับนั่นคือสารที่ควบคุมนะครับคือมีอันตรายมากนะครับถ้าสีแดงก็อาจจะเป็น ของที่ต้องขออนุญาตในการใช้นะครับ ซึ่ง ฉลาก อยู่ตรง ใต้นะครับภาชนะบรรจุนะครับจะมีแถบสีนะครับแถบสี จะเป็นสีเขียวเหลือง น้ำเงินแดงนะครับ ก็ดูกันให้ดีนะครับอย่าให้ NGO หรือคนขายนั้นหลอกท่านได้ว่าเป็นสารชีวภัณฑ์เป็นสารที่ปลอดภัยนะครับไม่ปลอดภัยนะครับสำหรับกลูโฟซิเนตนะครับก็คือสารเคมี กรดฟอสฟอริกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ซึ่ง ดูจากรายชื่อนะครับ17สารชีวภัณฑ์ที่ทาง กระทรวงเกษตรนะครับขอมติจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่11พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบนะครับ ซึ่ง ให้ใช้สารพวกนี้นะครับไม่ใช่สารควบคุมนะครับเป็นสารชีวภัณฑ์ปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สารกลุ่มบาซิ รัสนะครับ หรือ ไตรโคเดอร์มานะครับหรือไวรัส NPV พวกนี้นะครับเป็นสารที่ใช้ กำจัด แมลงนะครับหนอนกอนะครับหนอนกระทู้ต่างๆเชื้อราโรคเน่านะครับรากเน่าต่างๆนะครับเป็นสารชีวพันธุ์ที่ใช้กับ พวกนี้นะครับไม่มีรายชื่อสารที่จะมาทดแทน พาราควอต ที่จะมาใช้ กำจัดวัชพืชในแปลงเกษตรของเรานะครับยังไม่มีนะครับท่านผู้ชม สารที่ทดแทนที่ทางกรมส่งเสริมการเกษตรว่ามีสารทดแทน ให้นั้นนะครับยังไม่มีนะครับ ใน17รายชื่อไปดูได้เลยนะครับในเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับก็ไปดูได้นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง17รายชื่อชีวพันธุ์นะครับที่ใช้กำจัด หนอนเพลี้ยแมลงไรต่างๆนะครับเชื้อรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้เดือนผอยนะครับไตรโคเดอร์มานะครับ ที่จะนำมาใช้นะครับก็เป็นการใช้ปราบ ศัตรูพืชที่เป็นเพลี้ยเป็นแมลงนะครับเป็นเชื้อรานะครับไม่ใช่วัชพืช ที่ ต้องการใช้นะครับยังไม่มีสารทดแทนนะครับ ก็อย่าให้พวกโลกสวยมาหลอกพี่น้องเกษตรกรได้นะครับว่ามีสารที่ปลอดภัยใช้แทนพวก นี้นะครับ ซึ่งแน่นอนการทำเกษตร ใน ปีนี้นะครับในฤดูการผลิตปี 2564 พี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังยางพารานะครับปาล์มน้ำมัน อ้อยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พวกนี้นะครับต้องควักกระเป๋าลงทุนเพิ่มอีกนะครับเพิ่ม ต้นทุนการผลิต นะครับแต่ว่าราคายังไม่แน่นอนนะครับกำหนดราคาไม่ได้นะครับคาดการคาดหมายราคาก็ไม่ได้นะครับ ก็รอดูนะครับว่าเกษตรกร จะเป็นอย่างไรนะครับจะได้กำไรหรือขาดทุนนะครับในปีการผลิต 2564 หลังจากที่แบน สารกำจัดวัชพืชที่ยังไม่มีสารทดแทนนะครับ ห้ามใช้ภายในประเทศนะครับแต่ อนุญาตนะครับทางอย.อนุญาต ให้นำเข้าพืชผักผลไม้ที่มีสารปนเปื้อนพาราควอตจากต่างประเทศเข้ามาได้นะครับ คือการนำเข้าพืชผักผลไม้จากประเทศที่ใช้สารพาราควอตนำเข้ามาได้ นะครับ ที่ว่า เห็นแก่ สุขภาพของประชาชนจริงหรือไม่นะครับ ที่ท่านว่า สาร กำจัดวัชพืชพวกนี้ทำให้เสียงบการรักษาพยาบาลนะครับและมีคนเสียชีวิตมากมายในแต่ละปีนะครับเมื่อเทียบกับ บุหรี่และสุรานั้นเทียบกันไม่ได้เลยนะครับเทียบไม่ติดนะครับในแต่ละปีนั้น สารเคมีนี้ใช้ผิดประเภทนะครับ จากการใช้ที่ผิดประเภทก็เกิดอันตรายนะครับ ก็ประมาณ พันต้นๆนะครับ แต่สำหรับ สุรากับบุหรี่นะครับ หลักหมื่นนะครับ สำหรับผู้เสียชีวิตนะครับ ท่านผู้ชม ในแต่ละปีนะครับ ฝากเอาไว้นะครับ ท่านผู้ชม สำหรับในแต่ละปีนะครับ หากพี่น้องทำด้วยการควักกระเป๋าจ่ายต้นทุนการผลิตในแต่ละปี ชีวิตจะดีได้อย่างไรนะครับ ก็ฝากทวงถามถึงท่านอนุทินนะครับ และรองมนัญญานะครับ ที่เป็นตัวตั้งตัวตีในเรื่องการแบนสารพวกนี้นะครับ หาสารทดแทนมาให้ได้หรือยัง เกษตรกรรอท่านอยู่นะครับ อย่าให้ต้องควักกระเป๋าเพิ่มต้นทุนการผลิตขึ้นมามากกว่านี้เลยนะครับ ท่านก็ฝากเสียงถึงด้วยนะครับ เป็นเสียงจากเกษตรกรที่ฝากทวงถามถึงท่านหนูนะครับ ว่าได้หรือยังนั่นเองนะครับ เห็นแก่สุขภาพของประชาชนนั้นดี แต่ก็นึกถึงผู้ที่ลงทุนทำเกษตรกันด้วยนะครับ เพิ่มต้นทุนการผลิต แต่ชีวิตจะดีได้อย่างไรในเมื่อราคาไม่จูงใจ และให้คุ้มกับต้นทุนที่ผลิต ชีวิตจะดีได้อย่างไรนะครับ ท่านผู้ชมคลิปนี้ขอคนละ 1 ไลค์ 1 แชร์ 1 การติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวซนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ